จากไหนครับ
สวัสดีค่ะพัชรินติดต่อจากสำนักงานใหญ่ เอ็ม บี เค Life นะคะกลุ่มทุนแบงก์ธนชาตติดต่อมาแจ้งผลประโยชน์นะคะรูปแบบของการออมทรัพย์นะคะรบกวนเวลาสักครู่ได้นะคะ
อธิบายมาครับ
ขอบคุณค่ะพอดีว่าปีนี้เราจะทำเป็นโครงการนะคะออมเงินนะคะในรูปแบบของตัวประกันชีวิตคือจะเก็บออมเริ่มต้นเป็นเรทประหยัดวันละสี่สิบห้าบาทค่ะนะคะโดยต่อเดือนเนี่ยให้ลูกค้าเก็บออมอยู่ที่เดือนละประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นะทีนี้ผลตอบแทนกำไรลูกค้าจะได้รับทุกปีค่ะปีละ สามพัน บาทตั้งแต่ปีแรกนะก็คือเป็นเช็คเงินคืนของทางแบงก์ธนชาตรับเสมือนเป็นดอกเบี้ยแบงก์นะคะนะปีละ สามพัน สามพัน เนี่ยต่อเนื่องไปทั้งหมด สิบเก้า ปี สิบเก้า ครั้งมาแล้วก็จบโครงการปีสุดท้ายปีที่ ยี่สิบ ค่ะลูกค้ารับเป็นเช็คเงินก้อนอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะโดยที่ว่าการเก็บออมตัวนี้ค่ะเราให้สิทธิ์เก็บออมเต็มที่เพียงแค่ สิบ ปีเท่านั้นเองนะครบ สิบ ปีแล้วสามารถหยุดเก็บหยุดออมได้เลยนะทีนี้
คุณคุณชื่ออะไรอะครับ
วิธีการออม ค่ะ
คุณอะไรครับ
พัชรินค่ะ
พัชริน บริษัทอะไรครับ
ค่ะ เอ็ม บี เค Life ค่ะ
เอ็มอะไรนะครับ
เอ็ม บี เค ค่ะ เอ็ม บี เค Life
เอ็ม บี เค Life
ค่ะประกันชีวิตจำกัด
เลขเลขที่ของใบอนุญาตครับ
ค่ะ อ่าใบนายหน้านะคะจะเป็นเก้าศูนย์ศูนย์นะคะอ่าขอโทษค่ะหกศูนย์ศูนย์ค่ะ
ครับ
สามศูนย์ศูนย์ค่ะ
ครับ
สองสามเก้าสามเป็นในอ่าเป็นใบนายหน้าประกันชีวิต
ได้ข้อมูลผมมาจากไหนครับ
อ๋ออันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของทางกลุ่มของเครือ เอ็ม บี เค Group อะค่ะมาบุญครองอะค่ะนะเป็นฝ่ายการตลาดที่เขาอาจจะแบบว่าอาจจะเคยไปใช้บริการในส่วนของเครือข่ายก็เลยมีรายชื่อเรียนเชิญเข้ามาค่ะ เอ็ม บี เค ย่อมาจากมาบุญครองกรุ๊ปอะค่ะ
ได้ข้อมูลผมมาจากไหนครับ
อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันเป็นทางฝ่ายการตลาดนะคะของทาง
ไม่ไม่ไม่ทราบไม่ทราบแล้วคุณโทรมาได้ไงครับ
เอ็มบีเค เอ่ออันนี้ก็คือโทรตามรายชื่อค่ะที่ทาง
รายชื่อรายชื่อเป็นข้อมูลส่วนตัวข้อมูลส่วนบุคคลคุณได้ข้อมูลส่วนบุคคลผมมาจากไหน
ฝ่ายการตลาด อันนี้ดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะคุณธรรมสถิต
ไม่ไม่ทราบแล้วโทรมาได้ยังไงครับ
ถ้าเป็นการรบกวนยังไงต้องขอโทษด้วยนะคะ
คือ คือตัวตัวเนี้ยตัวเนี้ยคือคือคุณละเมิดสิทธิ์หรือเปล่า คุณละเมิดสิทธิ์เขาเขาละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลไปซื้อข้อมูลส่วนบุคคลมาหรือเปล่า
อ๋ออันนี้ทางฝ่ายการตลาดเป็นผู้คัดเลือกรายชื่อมา
ไม่ไม่มีไม่สมเหตุไม่สมผลเลยครับคุณฟังนะ
ถ้าเป็นการรบกวนต้องขอโทษด้วย ค่ะ
แต่เนี่ยการทำแบบนี้คือการละเมิดสิทธิ์นะ อ่าผมสามารถที่จะฟ้องคุณได้นะคุณพัชรินทร์แล้วก็
อ๋อค่ะถ้ารบกวนต้องขอโทษด้วยนะคะคุณธรรมสถิต
ไม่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 ต้องขอโทษครับไม่ต้องขอโทษแจ้งแจ้งชื่อของหัวหน้าคุณมา
หัวหน้าก็คือตอนนี้
หัวหน้าของคุณที่หรือหัวหน้าของคุณที่ให้ข้อมูลส่วนตัวผมมา
ประชุมหมดเลย อ๋อเอางี้ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะเบอร์ของทางบริษัท
ไม่ครับ
เอ็ม บี เค
ฟังผม ถ้าเอาข้อมูลเอาข้อมูลลูกค้าเอาข้อมูลลูกค้ามาจากไหนหัวหน้าของคุณคือใคร
ค่ะ
ผมจะไป
อ๋อค่ะ
แจ้งคปภคือการละเมิดละเมิดสิทธิ์ละเมิดข้อมูลส่วนตัว
เอางี้จดเบอร์ไว้ก็ได้ค่ะ
เอาเอาเอายังไงครับเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้คือเอายังไง
หมายถึงว่าตอนนี้หัวหน้าประชุมหมดเลย
ตอนนี้ตอนนี้นะ ตอนนี้นะกฎหมายออกมา
ค่ะ
ว่ายังไงครับ การโทรการโทรมาแบบนี้ถูกกฎหมายไหม
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวดิฉันขออนุญาตนะคะ
การโทรมาแบบนี้
ส่งเรื่องให้ทางหัวหน้างานเนี่ยติดต่อกลับไปหาคุณพรประสิทธิ์อีกครั้ง
การโทรมาแบบนี้ถูกกฎหมายไหมตอบผมครับ การการการ
ค่ะ
telesales อย่างเงี้ยถูกกฎหมายไหม
ถูกกฎหมายค่ะเพราะว่าอันนี้ทางบริษัทได้รับการอนุญาตอย่างถูกกฎหมาย
อธิบายอธิบายมาว่าถูกกฎหมาย
ค่ะ
ข้อไหนยังไงอะไรอธิบายมา
อ่าพอดีว่าตอนนี้หัวหน้างานกำลังติดประชุมอยู่งั้นเดี๋ยว
ชื่ออะไรครับคุณหน้าหัวหน้าคุณชื่ออะไรครับ
ดิฉันขออนุญาตนะคะ ชื่อคุณอภิชาตินะคะพอดีว่าเขาประชุมอยู่
อภิชาตินามสกุลอะไรครับ
อ่า อภิชาตินามสกุลสมจันทร์นะคะแต่ว่าตอนนี้เขาประชุมอยู่จริงๆ
สม เบอร์โทรอะไรครับเบอร์โทรอะไรครับ
ค่ะ อ่าเบอร์ สองค่ะ
เบอร์โทรอะไรครับ
ศูนย์สองแปดศูนย์ศูนย์แปดศูนย์สามห้าค่ะ ศูนย์สองแปดศูนย์ศูนย์แปดศูนย์สามห้าค่ะ อ่าเดี๋ยวยังไงถ้าหัวหน้างานเลิกประชุมแล้วเนี่ย ดิฉันจะขออนุญาตให้หัวหน้างานติดต่อกลับโดยด่วนนะคะ
ตอนตอนนี้นะตอนนี้นะผมต้องการข้อมูลว่าคุณไปเอาข้อมูลส่วนตัวผมมาจากไหน
ค่ะ ค่ะ อ่าอันนี้ดิฉันไม่ทราบจริงๆค่ะ
ไม่ทราบไม่ได้ครับคุณเป็นคนไปเอาข้อมูล
ต้องถามหัวหน้างานค่ะ
คุณเป็นคนไปเอาข้อมูลของผมส่วนตัวของผมมาแล้วก็โทรมาหาผมคุณจะไม่ทราบได้ยังไง
ดิฉันโทรตามรายชื่อที่อยู่ในเครื่องจริงๆค่ะดิฉันไม่ทราบว่าเขาเอาข้อมูลมาจากไหน
รายชื่ออะไรครับการเอาข้อมูลส่วนตัวไปขายเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์เป็นการละเมิดสิทธิ์ส่วนตัวนะคุณ
ค่ะ อ่าค่ะอย่างนั้นเดี๋ยวยังไงถ้าหัวหน้างานกลับมาแล้วเนี่ยดิฉันจะรีบให้ติดต่อกลับโดยด่วนที่สุดนะคะ
คุณพัชรีนามสกุลอะไรครับ
อ่านนท์ขุนทศค่ะ
นนท์อะไรนะนนท์สุนทร
นนท์ขุนทศค่ะ ค่ะคุณ search จากใบในหน้าของดิฉันได้เลยค่ะหกศูนย์ศูนย์สามศูนย์ศูนย์สองสามเก้าสามค่ะ อ่าอันนี้ถ้าเป็นการรบกวนดิฉันต้องขอประทานโทษอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ไม่ได้ครับอันนี้มันเป็นการมันไม่ได้เป็นการรบกวนเป็นการละเมิดสิทธิ์และผมต้องการรู้ว่าคุณไปเอาข้อมูลส่วนตัวผมมาจากไหน
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ตอบไม่ได้จริงๆค่ะดิฉันไม่ทราบจริงๆค่ะ
คุณไปซื้อมาจากไหน
ดิฉันไม่ได้ซื้อค่ะแล้วก็ไม่ทราบแหล่งที่มาด้วย
คุณไปเอามาจากไหน
อะไรนะคะ
ไปเอาข้อมูลมาจากไหน
เออดิฉันไม่ทราบจริงๆค่ะถ้าทราบบอกไปแล้ว ค่ะเดี๋ยวถ้าหัวหน้างานกลับมาเนี่ยดิฉันจะให้ติดต่อกลับโดยด่วนที่สุดนะคะ นะคะงั้นขออนุญาตวางสายก่อนนะคะ
อย่าเพิ่ง
ค่ะ
คุณทำแบบนี้มันทุเรศรู้ไหม มันทุเรศมันน่ารังเกียจมันอับปีจันไรมากเข้าใจไหม
ค่ะงั้นขอโทษด้วยนะคะ
อ่าอัปปีจันไรเหี้ยมากนะมาหลอกขายโคขายประกันคนเนี่ย เหี้ยมากไปทำอาชีพอื่นเถอะอีห่าจำไว้นะ อ่าขอให้มึง ล่มจมไปนะโอเค